มาทอดเขียดกันจ้าพี่น้อง ใส่ชูรสค่ะ ใส่เกลือ แซ่บแล้วจ้ะส่ำนี้ก็ได้ สิเค็ม เอาละ ใครชอบรสดีก็ใส่รสดีก็ได้จ้า แต่ยายแพรสิแบบว่า แบบสูตรสูตรดั้งเดิม สูตรอีสานบ้านเฮา เกลือกับชูรสก็พอแล้วจ้ะส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว เดี๋ยวสิทอดบัดนี้จ้ะกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เมนูวันนี้ เมนูวันนี้ มาจ้ะมาเริ่มทอดกันเลยจ้ะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันอาจจะสีเข้มแหน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายแพรใส่ทอดหมูไปรอบนึงแล้วค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ เอามาทอดเขียดได้อีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าเราก็ใส่แค่ครั้งเดียวเนาะค่ะอ่าเขียดเนี่ยค่ะยายแพรจะหมักแค่สูตรดั้งเดิมเกลือกับชูรสแค่นั้นจ้ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็คือเราทำความสะอาดแล้วน่ะค่ะเรามาหมักใส่รสดีก็ได้เด้อพี่น้อง หรือเฮ็ดแล้วแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นแล้วจั่งเอามาทอดค่ะ แต่ว่ายายแพรนี่คือว่าเฮ็ดสดๆเลยค่ะ ทอดสดๆก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้โดนๆกินก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เขียดนี่ก็ราคาแพงอยู่ค่ะ หนึ่งกิโลก็ประมาณสองร้อยล่ะพี่น้อง เนาะค่ะ อืมนี่ยกที่หนึ่งก็ มื้อนี้หมักบ่หลายดอกค่ะ เดี๋ยวก็สิใส่เป็นยกที่สองพี่น้องจ๋า นี่ล่ะอีสานอาหารอีสานบ้านเรากินยามใดก็แซ่บพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่กินเป็นเนาะบางคนมันก็อาจสิบ่กินค่ะ
สิทอด อีกยกหนึ่งจ้ะ
มายกที่สองกันเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้นึ่งข้าวเหนียว
ก็บ่ได้เฮ็ดหลายอิหยังหลายดอกค่ะมีแค่นี้กับข้าว
อ่านึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ตำแจ่วปลาร้าจ้ะพี่น้องจ๋า
ผู้ใดมักกินแหน่ใน
กินง่ายๆแซ่บคือเก่าพี่น้อง คนคนอีสานกินง่ายค่ะพี่น้องจ๋าบ่คือคนไทยคนภาคกลางเพิ่นสิกินผัดกิน แบบว่าแกงกะทงกะทิไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อ่านี่ล่ะค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็นำเสนอ <laughs> ให้เบิ่งประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามยายแพร ขอบคุณทุกการสนับสนุน การกดไลค์กดแชร์การเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะค่ะ อ่าเพื่อที่ยายแพรจะเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิป อ่าต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ มากินข้าวแซ่บๆนำกัน อ่าทอดเขียด นึ่งข้าวเหนียวตำแจ่วปลาร้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะทุกคน อ่าเห็นบ่ค่ะนี่ข้าวเหนียวนิ่มๆ มีทอดไก่นำค่ะ
สร้างเขาบ่เอามาให้
<laughs> คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า
มือแล้วถึงจะหลอกกัน